นี่ฮะเจอ โอ้ โบกรถโบกรถโบกรถ
สายป่านตกน้ำเลย
อ่า
นี่สายควย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว หนึ่งสอง ขออีกทีนะคะ หนึ่งสอง
วันนี้มีแต่งชุดโบราณเช่าชุดโบราณได้นะ
สอง
แล้วสิ่งที่โพสต์นะก็โพสต์มากไปนะ
ขอวิดีโอหน่อยขอวิดีโอหน่อยพี่อ้อ
ถ่ายเดียว แล้วสิ่งที่เหมือนกำนันเก่า
ข่าวเข้าไปก่อนสิถ่ายวิดีโอให้พี่อ้อก่อน อ่า นี่นะคะรวมพลหนึ่งสอง
เรากำลังถ่ายชุด
อ่า อ๋อได้ค่ะได้ได้
เอาวิดีโอเปล่าถ่ายวิดีโอป่ะ
ถ่ายรูป
ตอนนี้เราแวะ
นะคะ
ร้าน
ยังค่ะยัง
ชุดไทยใครสนใจอยาก
เอาใกล้
แต่งชุดอเจ้าก็ มีให้เช่านะครับชุดละ100
ดูนี่ สุลต่านหรือพานบุญอะไรวะเนี่ย
ๆหนึ่งสอง ขออีกทีนะคะหนึ่งสอง โอเค
แล้วตอนแรกจะดูเหมือนสุลต่านทำไมมาจะเป็นพานบุญ
ได้ถ่ายคนเดียวไหมคะ
อ่ะนี่ครับเป็นบรรยากาศครับทุกคน นี่ฮะร้านครูม่วยนะครับ ครูมดครูม่วยเออใช่ <laughs> ตรงบริเวณงานนี้ฮะโอ้โห
เฮ้ย ยาย
อาจารย์ไม่เดินเหรอ
ไม่ไปจะไปคุยงานแป๊บแน่มันไม่ฟังกู
หรือว่าจะให้ผมไปรถมา
น้าขาวให้ทำรูปอ่ะ
ทำเถอะ เดี๋ยวคิดตังค์แกเดี๋ยวก็จ่าย
เฮ้ยผมไปรถมา
ไปดูปืนใหญ่ ไปเอารถมาก็ดีไม่หรอกตอนนู้นเขาต่อไฟไปดูแล้ววิ่งไปวิ่งมาได้
โอเค สุมัตตโก สวัสดีครับคุณจารันนะฮะ มาเดินดูงาน กาชาดนะครับ มาเดินดูงาน มรดกโลกอยุธยา เนี่ยข้างใน โอ้โหนิทรรศการ วันนี้กำนันสิงห์พาเราะนะครับ เราจะเดินไปที่ลานการแสดงแสงสีเสียงประมาณ3 กิโลฮะจากที่เรายืน นะฮะ ประมาณ3 กิโล
ในนามพจวครับ ต้องดูครับ
อันนี้โรงพักอโยธยา ซุ้มโรงพักอโยธยาคนนี้ขุนพันธ์นะฮะ ขุนพันธ์ขุนพันธ์
ยังไม่มาใช่ไหมเลย แต่ยังไม่พร้อมใช่ไหมเนี่ย
นี่ฮะกำนันสิงห์ก็มาเดินดูงานโอ้โหนิทรรศการสวยๆ ครับ นี่ฮะใครไม่เมื่อยก็มาพักได้นะครับที่นี่ห้องขังนะครับ เหนื่อยนักก็พักก่อนเขาว่าอย่างนั้นนะฮะที่พักชาวสยาม <laughs>
ทอผู้เท่าชอช้าง
เห็นแล้วก็ไม่อยากจะพักนะฮะ
836 เช่าชอช้าง
อันนี้เป็น นิทรรศการของร.9นะครับ
ขยับรถของท่านด่วนเลยนะคะก่อนที่เราจะมาเอารถยกของท่านออกไปเพราะตรงนี้เราประกาศตั้งแต่เริ่มต้นแล้วว่าไม่ให้จอดนะคะด้วยความเคารพค่ะ3ทผู้เท่าชอช้าง
อ๋อเข้าห้องขังแล้วนะฮะ
36
เข้าห้องขังแล้ว
ขยับรถของท่าน
เด็กๆก็ทดลองเข้าห้องขังแล้วตอนนี้
ท่านมาอยู่ที่รถ
โอ้โหขังเรียบร้อยแล้ว
นะคะ สวัสดีค่ะท่านนายอำเภอคะ
ใครอยากทดลองเข้าก็มาครับผม
กระบะสีขาว
เห็นไหมมีคุกจำลองเลยเนี่ย
มาบอกให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้นะคะกรุณามาขยับรถของท่านด่วนเลยนะคะ
โอ้โหคุกจำลอง เราไปต่อดีกว่า อันนี้ก็จะเป็นส่วนซุ้ม ที่จัดนิทรรศการของส่วนราชการเนาะ อันนี้โรงพักอโยธยา มาดูด้านนี้ครับ อันนี้ก็จะเป็น ตำรวจ น้อยตกน้ำโอ้ตำรวจน้อยตกน้ำครับซุ้มนี้ฮะ เอาวันนี้กำนันพาเลาะฮะ อันนี้วิธีปล่อยแถว ปิดล้อมการตรวจค้น โอ้ นี่ฮะซุ้มนิทรรศการของภาคส่วนราชการเนาะ แต่ละที่นะฮะ นี่ฮะโอ้มาทุกซุ้มมีคนต้อนรับอย่างดีเลย
ถ่ายรูปกับเป็นเกียรติหน่อยนะคะ
โอ้เอานะครับเรามากับกำนันครับวันนี้ นี่ฮะ
วันนี้นะคะเป็นของอำเภอ
หนึ่งสอง
อำเภอบางซ้ายศึกษาธิการจังหวัดและเทศบาลเมืองอโยธยานะคะวันนี้ที่มาร่วมด้วยช่วยกันนะคะท่านที่ยังไม่ได้รับทานข้าวไปทานข้าวได้เลยค่ะทานข้าวได้เลย
โอเค เอาละครับตอนนี้
ตอนนี้ฟังเพลงเพราะๆไปก่อนแล้วก็ฟังเสียงประชาสัมพันธ์นี้ไปนะคะ
ถามว่าตัวอย่างของพลังงานชีวมวลในประเทศไทยคืออะไรบ้างครับ
ชีวมวล
ชีวมวล
ไม้ไผ่เป็นชีวมวล
ถูกต้อง
โอ้ตอบถูกด้วย
ที่บ้านมีแต่ เขาเรียกอะไรควางข้าวโพดด้วยที่กินแล้วนะ
อ๋อ
ใช้ได้
ได้ครับได้ครับ
รางวัลที่ได้คือ
ไม่ไว้เหรอ
เสียงเราดังพอได้รางวัลแล้ว
นี่ฮะซุ้มราชการวันนี้ ตอบคำถามง่ายๆก็ได้ของรางวัลนะครับ
ไปไหน
นี่หนูอยู่นี่
นี่ฮะ
ขอบพระคุณครับ
พลังงานจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซุ้มพลังงาน
เอ้าไอ้โก้จำกันได้ไหมเนี่ย
เอาแล้วเจอเพื่อนเก่า
ถ่ายรูปก่อนโอ้
เจอเพื่อนเก่า
เจอกันทุกปี
โอ้นายขนมต้มไอ้โก้ โก้ปวดท้อง โก้ปวดท้องขอเข้าห้องน้ำก่อน
เขาอยู่ผมเป็น FC เขาอยู่มาทุกปี
เอามาแล้วมาแล้ว โอ้ หนึ่งสอง แชะ แชะ แชะโอเค
เดี๋ยวเจอกันลูก
โอ้โหโก้
อ้าวพี่วันนี้
ซุ้มเกษตรจังหวัดนะครับ อันนี้ ท่านกำนันสิงห์ชัยก็เป็นประธานสภาเกษตรกรนะครับของพระนครศรีอยุธยาพอดีเลย นะวันนี้ก็แวะบูธเกษตรหน่อยแล้วกัน
เป็นของอะไรพวกของ
ใหญ่
โอ้มีเฮลิคอปเตอร์ด้วย
ภาพนิ่งได้ไหม
โอ้ครับ รู้สึกว่าท่านกำนันจะถ่ายทุกบูธเลย
เดี๋ยวถ่ายภาพเดียวให้หน่อยลูก
โอ้โหอันนี้เป็นโดรนนะฮะโดรนขออภัยโดรน
เอาควาย
วางก่อน
นั่นอะไร ควายมันแพงเลย
โอเค ยิ้มครับยิ้มยิ้มหวานๆหนึ่ง
เหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนเลยครับผมพิมพ์เดียวกันเลยฮะ
หวานไม่น่ากลัว
เหมือนแต่ตัวไม่สมองไม่เหมือนนะ
หนึ่งสองสาม นี่ฮะถ่ายรูปกับ
ไปยังไงกันเลย เกมไปตั้งแต่เที่ยงเลย
ไปก่อนพี่
นี่ฮะอันนี้บูธเทศกาลเกษตรนะฮะ เอาบรรยากาศนะครับสุดคึกคักเลยวันนี้วันแรกนะครับงานมรดกโลกครับทุกคน โอ้สุดลูกหูลูกตางานนี้ยิ่งใหญ่มากมุมที่เราจัดแสงสีอยู่ โซนโน้นเดินไปประมาณ2กิโลหรือ3กิโลนี่แหละ นะ2กิโลประมาณ2กิโลกว่า แต่ระหว่างนี้เราก็เดินดูของดูบรรยากาศไปเรื่อยนะฮะ ส่วน ท่านอาจารย์อิทธิพันธ์ก็ มอเตอร์ไบค์ไปแล้วนะฮะ เห็นบอกว่าประมาณ2 ทุ่มเขาจะไม่ให้รถวิ่งนะฮะ เขาจะปิดถนน ประมาณ6 โมง6 โมง อันนี้บูธไปรษณีย์ โอ้โหสวยไหมครับขอไปที่ภาพอาจจะสั่นนะ FC เพราะว่าผมหนึ่ง กล้องโทรศัพท์ผมเป็นโทรศัพท์ที่ไม่มีระบบกันสั่นนะเครื่องที่เอามาไลฟ์เครื่องละ 3,000 เนี่ย นะแล้วก็2ไม่ได้ใช้กันสั่น ไม้กันสั่นไม่มี เดี๋ยว ถ่ายตามมีตามเกิดนะฮะ เราก็เดินดูบรรยากาศไปเรื่อย
นะคะกับโตโยต้ากรีนทาวน์อยุธยานั่นเองค่ะและกับโตโยต้าเมืองสีเขียวเพื่อธรรมชาติเพื่อทุกชีวิตนั่นเองวันนี้นะคะนอกจากเราจะส่งเสริมนะคะให้กับทุกท่านค่ะรักในเรื่องของการดูแลธรรมชาติกันแล้ว
วันนี้มาไลฟ์สดให้ทุกคนได้ชมกันฮะ บรรยากาศตอนนี้
ได้มาร่วมกิจกรรมภายในงานนะคะกับงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก
โอ้โห เมืองสีเขียว
2024 แน่นอนเลยนะคะว่าวันนี้กับทาง
บูธโตโยต้า
Toyota Green Town อยุธยาค่ะ ต้องมีกิจกรรมดีๆนะคะ มาให้กับทุกท่านกันด้วย จะเห็นได้ว่านะคะบรรยากาศด้านในบูธของเรานะคะจะสีเขียวมากเลย
ปาด ข่อยคิดผิดได้คิดถูกบ่ขี่มอไซค์เข้าไปเนาะนี่
ที่สำคัญค่ะมีกิจกรรมสอยดาวนะคะให้กับ
อันนี้เป็นโซนสินค้า นะครับของกินของใช้ ของอร่อย อยุธยา นี่ฮะเราจะเดินไป ตรงที่เขาแสดงช้างงานแสงสีเสียงนะฮะ
เหงาไหมครับมานั่งนี่มานั่งนี่มานั่งมานั่งใกล้ๆผมเนี่ย
ขออภัย FC อาจจะลายตาหน่อยเพราะว่า อัตภาพตามอัตภาพนะฮะ งบน้อยหอยน้อยใช้ของถูกไปก่อน แต่ว่า ท่านก็เหมือนว่าได้อยู่ในสถานที่จริงนะครับเราพามาดู บรรยากาศงานวันแรกเลยวันนี้สดๆร้อนๆเลย มรดกโลกอยุธยาก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ผมได้มาเดินนะ อยู่ปทุมเนี่ยใกล้แค่นี้ไม่เคยมาเนี่ย คนเยอะหรอดูดิ ดูคนเยอะมากนะ ได้ยินข่าวว่าแผงลอยเนี่ย แผงลอยนะครับค่าเช่าแผงเนี่ย เมตรละ 3,500 นะ 2 เมตรก็ 7,000 นะฮะ
มานายรูปที่ถ่ายก็พลังงาน
7,000
ก๊อปได้ไหม
ได้เดี๋ยวผมแคปให้
แคปมา
เดี๋ยวผมแคปหน้าจอส่งให้
นั่นแหละแคปมาแหละดูตรงไหนที่มันเป็นรูปอะแคป
ครับผม โอ้โหดูครับของกินของใช้
จะกินอะไร
หอมห่วยๆครับ
ขอให้มีตังค์พกตังค์มาเยอะๆอย่างเดียว
ครับ
เพราะของกินมีตลอดทางทุกเส้นทาง
อ๋อมาที่นี่ต้องพกตังค์มาเยอะนะ
ใช่ครับ
อยากกินอะไรจะได้ซื้อกินนะครับ แต่อย่างพวกเราก็ดมกินไปก่อนนะฮะ
นี่แค่ซอยเดียวนะมานามันมีเนี่ยไอ้รับบึงพระรามเนี่ย
นะฮะ รอบบึงพระรามเลย วันที่17นะฮะใครอยากมาดู โดรนนะครับบินแปลอักษรบึงพระรามนะครับ วันที่ 17เอาก็เห็น
โดนของใคร
พี่สำริดบอกว่ามีโดรนมา17 18 19 3 วัน
ใครบอก
พี่สำริดบอกว่ามีโดรนมาบิน โดรน500 ลำนะครับบินแปรรูปเนาะ เป็น คล้ายๆกับที่วัดอรุณนะฮะ คล้ายๆกันเลยวันที่17 18 19อันนี้ แผงรอยนะฮะขายผักขายผัก ดู ไอ้ที่วัดเมตรนะฮะ
นกกระทาไฮโซค่ะย่างกันเหลืองๆเกรียมๆหอมกลิ่นกระเทียมพริกไทยรากผักชีซอสปรุงรส
3 ตัวร้อย
และยังมีสมุนไพรนะคะที่
นกกระทา เรากำลังเดินไปที่ลานแสดงของช้างนะครับงานแสงสีเสียงตัวนี้ ระหว่างทางเราก็เดินดูของไปด้วยนะฮะ
หมูอะไร เอาตรงข้างบนหนูหรือหมู
หมูแคะ หนู
หมูแต่เหมือนหมู
หนูฮิปโป หนูฮิปโปแคะ
หมูฮิปโป ตัวเท่านั้น
วันที่16จะไปเที่ยวงานมรดกโลกค่ะ โอ้มาวันที่19พี่มาดูโดรนบินแปลอักษรด้วยจะมีวันที่19 19 20 21 3 วัน โดรนบินแปลอักษรนะฮะบินรอยเหนือบึงพระราม แปลอักษรนะครับ นี่ครับอันนี้หลัง เวทีวัดมหาธาตุนะครับ ทีมนักแสดงกำลังแต่งตัวนะครับ ดาราช้างนะฮะ กำลังแต่งตัวกัน สวัสดีครับคุณพงทองนะฮะ โอ้วัดมหาธาตุนักท่องเที่ยวก็เยอะเลย กำลังแต่งตัวนี่พลายสยามนะฮะ พลายสยาม อยู่ใน ดรีม สีเหลืองนะครับ พลายสยามเตรียมเข้าฉากแล้ว วาบ เตรียมเข้าฉากครับกำลังเตรียมตัวกันครับทุกคนครับ ตอนนี้ ช้างจะมีอยู่สองฝั่งนะ อีกฝั่งนึงอยู่ด้านโน้นนะครับแต่ว่าฝั่งนี้ก็จะ แบ่งเป็นฝ่ายไทย กับฝ่ายอะไรนะ ฝ่ายข้าศึก <laughs> นี่ครับทุกคนก็ถ่ายรูปกับช้างฝรั่งก็มาดูช้าง พายสยามพ่อน้องแฝดใช่ครับเนี่ยพายสยามพ่อน้องแฝดฮะ งายาวเลย